กด QQ เอานะครับ เดี๋ยวรอบนี้ลองกด 31 เอา โอ้ย เคมไม่เล่นละ เล่นไม่เก่ง <laughs> โอเค โอ้โห ห่างกัน 25 ตัวแล้วนะครับ เราจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องจริงจังแล้วนะครับ โอเค โอเค น่าจะทันอยู่นะครับ แปลกวะ เปิดศัตรูไม่กระพริบเลยนะ ทำไมยิงไม่ตายวะ โอเค ห่างเหลือ 20 ตัวละ ไหวนะครับ ทัน โอเคครับ ยังเหลือ 30 ตัวไม่เป็นไร เหมือนผมจะโดนซุ่มยิงหรือเปล่า ใกล้จะไล่ทันแล้วนะครับ โอเค โอ้โห จะทันไหมเนี่ย น่าจะระยะเผาขนเลยนะครับ โอเค ถ้าไม่มี โอ้โห โอ้โห จะทันไหมเนี่ย ภูมิใจ โอ้ย ไม่ยิงไม่ตายเนี่ย โอเค ผมจะรีบเปิด 1 2เราน่าจะพลิกทันนะครับ ถ้าเราโปร auto kill แล้วเนี่ย ทันแน่ ทันแน่ ทันอยู่ครับ โอ้ ถ้าไม่ auto kill นี่ไม่ทันเลยนะครับ ถือว่า ระยะเผาขนจริงๆเลยนะครับ EXP ได้เยอะมากเลยนะครับ ถือว่าการใช้โปรในการปั๊มยศเนี่ย ถือว่าคุ้มทีเดียวเลยนะครับ ดูยศผม ใกล้จะขึ้นดอกเหมือนกันแล้วนะครับ เงินมี 150,000 แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้แค่ล็อกหัว ต่อไปก็ New Library นะครับ หลังจากเข้ามา เรานำนั่นเอง โอ้โห อีกฝั่งนึงกากจริงๆ ช่างมัน เดี๋ยวกูจะโป้ให้จบไวๆนะครับ ล็อกหัว อ่ะ เปิดแค่นี้นะครับ จากนั้น กระโดดออกไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไร อ้าว ลืมเปิดเปลี่ยนกระสุนไว้ อ่ะ ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ไหวอยู่ วิ่งเข้าฐานไปเลย เชนให้ชอตรัวๆ โอ้ แจ็คพอต เจอระเบิดนะครับ โอเค เดี๋ยวจบภายใน จบทันเวลาแน่นอนอ่ะ โอ้ โดนอีกแล้ว อ่ะ จบทันเวลาแน่นอนนะครับ ผมก็โอ้ ไม่ได้ปิดฉาก โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ในวันนี้ผมก็สอน โปร ล็อกหัว แล้วก็โปร auto kill ตอนระยะเวลาเผาขนตะกี้นะครับ ก็ สรุปวันนี้ก็สอนไป2อย่าง หวังว่าทุกคนจะใช้เป็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ